ห้วยตะไคร้ อำเภอดอยสะเก็ดเชียงใหม่นะครับ อยู่เส้นดอยสะเก็ด ไปเชียงรายครับ ในวันหยุดพักผ่อนวันอาทิตย์นะครับ แบบนี้ฮะ นี่เขาปรับปรุงขนาดใหญ่เลยนะฮะที่นี่ มีจุดแวะนั่งแวะพักเยอะแยะเลยครับ ครับแปลให้เห็นนะครับ มาแวะพักผ่อนนะครับ มานั่งชิลๆริมน้ำแบบนี้นะ เอาเท้าจุ่มน้ำ นั่งแช่น้ำ นั่งจับกลุ่มนะครับ กินเครื่องดื่มอาหารกันเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็เพลินใจดีครับ บรรยากาศก็เขียวขจีดีนะครับ หลังจากที่ติดเรื่อง ปัญหาฝุ่นพิษหมอกควันการเผาป่าเผาดอยมาในช่วง สองสาม เดือนที่ผ่านมาแล้วนะเชียงใหม่ หรือจังหวัดแถบภาคเหนือนะฮะ อืมครับ เขียวขจีสดใสครับ เหมาะแก่การมาเยี่ยมมาเยือนเป็นอย่างยิ่งนะครับ ผมเคยถ่ายคลิปนี้แล้วครับ ที่อุทยาน แม่ตะไคร้นะครับอำเภอดอยสะเก็ดเชียงใหม่เนี่ยนะครับ อันนี้ก็เหมือนลงรีแคปแล้วกันครับ พอระยะเวลาหนึ่งละที่เคยถ่าย ครับ อุทยานก็มีการปรับปรุง นะครับ เป็นอย่างดีนะครับ เหมาะแก่การมาเยี่ยมมาพัก มาแวะชิลนะครับ ระหว่างทางนะครับ ก็ไม่เสียค่าอุทยานใดๆนะครับ ยกเว้นกรณี มาตั้งลานกลางเต็นท์นะครับ อันนี้ก็จะมีค่าใช้จ่ายนะครับ ก็อยู่ในหลักร้อยนั่นแหละฮะ อุทยานแห่งชาติแม่ตะไคร้ครับ